อืมหอมมาก น่ากินสุดๆอืม ควันออกหงๆเลย สวัสดีค่ะ ครัวบ้านบีสสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาทำเมนูหมกกบสูตรอีสานค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีกบค่ะ วันนี้เป็นกบสดนะคะ วันนี้บีใช้กบเป็นกบหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ไปซื้อที่ตลาดแล้วก็ให้แม่ค้าเขาควักไส้ควักดีออก แล้วก็บิ๊กก็เอามาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ แล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่แช่ไว้ประมาณสักสองนาทีนะคะ ดับกลิ่นคาวได้ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถ้าใครสะดวกเป็นแบบสับก็ได้นะคะ แต่ว่าบิ๊กสะดวกเป็นแบบนี้ค่ะ กินแล้วมันอร่อยดีชอบ ถัดมาก็จะมีในส่วนของผักนะคะ ก็จะมีผักชีลาว ใบแมงลัก ต้นหอม ใบมะกรูด แล้วก็จะมีข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือนี่ก็คือใช้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวสารเอาไปแช่น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ให้อ่อน แล้วก็เอามาโขลก อันนี้คือโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ พี่ก็ใส่น้ำไปแล้วค่ะนิดหน่อย เป็นแบบนี้นะคะ ถัดมาก็จะมีเครื่องแกง เครื่องแกงก็จะมีในส่วนของเอ่อข่าด้วยนะคะ บิ๊กเอามาโขลกด้วย เพราะว่าจะช่วยดับกลิ่นคาวได้ดี แล้วก็ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกแห้ง ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส เกลือ น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลา ส่วน ใบตองไว้สำหรับห่อนะคะ แล้วก็ ไม้จิ้มฟันค่ะสำหรับกลัด ส่วนผสมและวัตถุดิบมีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปลงมือเอ่อทำในส่วนของโขลกเครื่องแกงก่อนนะคะ จะโขลกส่วนที่แข็งก่อนนะคะ จะโขลกข่าก่อน ข่าแล้วก็ตะไคร้ พอเราโขลกตะไคร้กับข่าเสร็จแล้วนะคะ บิ๊กก็จะโขลกหอมแดงแล้วก็กระเทียมต่อเลยนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยพริกแห้งนะคะเพื่อนๆ ตะกี้นี้โคกมันเล็กไปบิ๊กก็เลยแบ่งในส่วนของที่มันล้นนะคะ ออกมาไว้พักไว้ก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะได้ละ เดี๋ยวเราก็มาโขลกพริกต่อนะคะ โขลกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมของกบแล้วก็เครื่องแกงใส่กันนะคะ หรือว่าภาษาบ้านบิ๊กเรียกว่าโคเลค่ะ แล้วก็นำเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือนี่นะคะ อันนี้คือ signature เลยของหมกกบอีสาน ถ้าไม่มีข้าวเบือ มันจะไม่ข้น มันจะไม่อร่อย มันจะไม่แซ่บ แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ น้ำปลาร้า เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ใบมะกรูดฉีก ดับคาวค่ะ แล้วก็โคเลก่อนนะคะ อืม โคเลเสร็จนะคะ เราก็จะมาใส่ผักชีลาวค่ะ แล้วก็โคเลต่อ <laughs> หอมขนาด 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 แล้วก็ใส่ต้นหอมจ้ะ แล้วก็ใบแมงลัก เนี่ย คลุกเคล้าแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำการห่อกันเลยนะคะ ไปไปห่อกัน เตรียมใบตองมาไว้นะคะ แล้วเราก็นำกบที่เราคลุกเคล้าไว้ ลงมาห่อ ขนาดห่อห่อหมกก็ตามใจชอบเลยห่อเล็กห่อใหญ่ แต่อันนี้คือทำห่อใหญ่หน่อย <laughs> เพราะว่าใบตองเราใบใหญ่ น้ำราดลงไป นี่ตัดแต่ง ตัดแต่งให้ดูสวยงาม ออกมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้ อ่ะ นี่เลยค่ะ ได้ละ หนึ่งห่อ ห่อเสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด หก ห่อนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำห่อหมกนี้ไปนึ่งที่ซึ้งเลยค่ะ ตอนนี้บิดวอร์มเตาไว้ละ ไปกันเลยค่ะ บิจะใช้ไฟแรงนะคะ บิจะใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาหม้อไว้ เดี๋ยวอีก ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็กลับมาดูกัน ว้าว นี่เลยค่ะ น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเปิดแล้วก็กินกันได้เลย นี่ ปิดไฟค่ะ อืม หอมมาก น่ากินสุดๆ อืม ควันออกหงๆเลย ปะ มากินกัน มา เรามากินกันได้เลยค่ะ หมกกบสูตรอีสานสไตล์ครัวบ้านบีสพร้อมเสิร์ฟแล้วก็พร้อมคุยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ มาเด้อ มาเด้อ ดู ขวัญออกหงหงอืมแซ่บนัว หอมผักชีลาว หอมใบผักอีตู่ใบแมงลัก อืม สะเดาขม ลวกน้ำร้อนละ แซ่บ เข้ากันดีปะยัง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อวันนี้ออกจากบ้านไม่ได้ กักตัวอยู่บ้านค่ะ ก็เลยต้องทำอาหารกินอยู่ที่บ้าน เปิดครัวบ้านบีอย่างเป็นทางการ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ กดแชร์ไว้นะคะ กดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วย เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ถ้ามีเมนูอะไรใหม่ๆก็จะได้เด้งขึ้นมาหรือว่ากดกระดิ่งไว้ก็ได้นะคะเพื่อนๆอืม ไม่มีอะไรบรรยายเลยนอกจากคำว่าแซ่บนัว แซ่บนัวจริงๆนี่ ปิดท้ายด้วยคำนี้ค่ะ ขาโต้ใหญ่ๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวบิ๊กขอตัวกินก่อนนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้นะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ